อร่อย
พริกไทยกระเทียม รากผักชี ตำแล้วนำมาทาไก่ให้ทั่ว หมักไว้ สามสิบ นาที ขิงแก่ปอกแล้วหั่นเป็นแว่นๆเตรียมไว้ หอมใหญ่หนึ่งหัวหั่นเต๋าไว้ เอากระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันนิดหน่อย พอร้อนแล้วก็เอาไก่ลงไปจี่ กลับด้าน สองสาม ครั้ง ให้ไก่เกือบสุก แล้วตักขึ้น จากนั้นเอาขิงลงไปผัด จนมีกลิ่นหอม ขิงนี้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ตามด้วยหอมใหญ่ จากนั้นเทซอสพริกลงไป หก ช้อนโต๊ะ น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สอง ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำ สอง ถ้วยตวง คนๆให้ทั่ว นำไก่ลงไปวาง ปิดฝาให้เดือด พอเดือดแล้วลดไฟอ่อน ตั้งทิ้งไว้ให้น้ำงวดนิดหน่อย เนื้อไก่จะนุ่มออกสามรส กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองกินเกลี้ยงยันขิงเลย